โอเคครับ สวัสดีคน วันนี้เรามาเล่น Pet Simulator กันอีกแล้วนะฮะ นี้เราก็จะไป ทำภารกิจต่อไปฮะ ภารกิจเรายังไม่เยอะ ใครยังเปิดได้ไม่สุดเลย พร้อมไหม ไปฮะ ตินเบาเสียงให้หน่อยลูก ติน เบาเสียงหน่อยครับ ไปครับ ได้ไหมเนี่ยนี่อ๋อได้ไปแล้ว เราไปเคลียร์นี้ โอเค5อันพอดี เอา3อันเอง โอ้ เรานึกว่าได้เยอะแล้ว มาน้องๆตามมา ไปเคมเพชรกันดีกว่า โอเคกระตุกนิดหน่อยฮะแต่ไม่เป็นไร พอได้ เคมเพชรนะครับ เคมเพชรนี้แล้วก็ไปเก็บของเพิ่มนิดนึงฮะ นี่6เดี๋ยวดูซิเหลืออะไรบ้าง อีกเยอะเลย ไปลุยต่อครับเก็บของกันครับเก็บของรายวันเพิ่งได้เข้ามานะวันนี้ ใครเล่นกันบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเล่นอยู่นะเล่นด้วยกันก็ได้เดี๋ยวถ้าไลฟ์ก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะ คือจะมาเล่นกับทุกคนได้เลย เรามี clan แล้วด้วย ไหนไหน นี่ เผ่าของเรา เอ้า ไปไหนล่ะ นี่ ไม่ใช่อ่ะ แคนเราไปไหนแล้ว หลุดไปหรอ งงเหมือนกันครับ ไปตีไปตีไป รับของรางวัลก่อนวันนี้ เอกไข่ซื้อไปแล้วเนาะโอเค มารับ enchant ครับ โอ้ทำ50 golden pet เลยเหรอ อีกทีหนึ่ง โอเค ดีป่ะ golden pet ใช่10เรียก2ตัวโอเค50เลยเหรอ50เลยจะเปิดขนาดไหนเนี่ย มาได้น้องกระต่ายมานี่14 257ได้กี่ตัว25ดีนะเราเปิดเยอะอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ 104K มา13อีกเหรอ ครบยังครบยัง40ละนี่ตัวนี้ครบแน่นอนฮะ เรียบร้อยครับผม นี่ทำง่ายนะไม่ต้องรอคิว เข็มของไปครับ เราจะไปเล่น7ให้ได้นะฮะ พยายามทำกันไป เก็บของกันไปครับรายวัน เก็บอะไรเนี่ยตอนนี้เก็บอะไร เอาอัปเกรดนิดนึง อันนี้เปิดไข่ให้ที่ดีที่สุด150ฟอง700เบรก กับ100 diamond โอ้โหเอิญ โอเค diamond เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บนะฮะ มา ไปเลเวล4เหรอ ได้ป่ะ นี่ มา อีกอันหนึ่ง โอเค ไปต่อครับ น้องตีอยู่ปะเนี่ย เน็ตเหรอ โอเคครับเน็ตปิงเยอะนะเกมนี้ เยอะมากๆครับซื้อผลไม้นิดนึง เดี๋ยวทำภารกิจเสร็จก็ต้องขอตัว นะฮะเดี๋ยวไปเล่นเกมกับออตินต่อนะฮะ มาน้องเดินตามมา มา enchant สมุดสักนิดนึงนะฮะ โอเค เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า enchant ครบรอบ เท่าไหร่ก็จะได้ตามจำนวนที่เรามีนะอย่าง10เนี่ยทีเดียวเลยก็ได้2อันเลย เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย ก็คือทำได้สะดวกสบายมากขึ้นนะฮะ ไปต่อไปต่อ เคมเพชรฟรีอะไรน้ำยาฟรี ตีนิดนึงน้องตังไหมเก็บตังไว้ด้วยในตัว Jungle Obby ฮะไม่เอาฮะ มือแชนซื้อของหน่อย ว้า ค้างเหรอเฮ้ยอย่าค้างดิ เกมค้างบ่อยมากเลยนะ ค้างไปเลยอ่ะ โอเค ค้างก็เท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยติดตามช่องผมนะมาเล่นเกมPet Simulator กัน แล้วก็อาจจะมี Blox Fruits บ้างแล้วก็เบสบอล แล้วก็อีกเกมอะไรนะ Toilet Tower Defense นะครับแล้วก็ AA นะติดตามใครชอบคลิปไหนก็บอกเข้ามาเดี๋ยวมาเล่นกันนะจ๊ะสวัสดีครับ